สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่บริเวณสี่แยกตรงสี่แยกแถวน้ำนะครับ ตรงสี่แยกถนนถลางนั่นแหละนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาทุกคนนะครับไปดูบรรยากาศในส่วนของสงกรานต์เคบาย่านะครับ ซึ่งเขาก็จัดขึ้นเป็นปีนี้เป็นปีแรกนะครับ
ตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่บริเวณถนนถลางนะครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ในส่วนของขบวนก็มีพระสงฆ์นะครับที่พรมน้ำมนต์ใช่ไหมครับทุกคนก็พรมน้ำมนต์นะครับ ก็จะมีขบวนการถือป้ายนะครับต่างๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ตรงบริเวณสี่แยกชาร์เตอร์แบงค์นะครับที่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ การฟ้อนรำนะครับก็จะมีขบวนแตรวงใช่ไหมครับเขาเรียกว่าแตรวงใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของขบวนกลองยาวนี่สนุกสนานแบบเถิดเทิงแบบว่าอารมณ์แบบสงกรานต์แบบ ไทยเราเลยนะครับ ก็เป็นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ขึ้นปีใหม่ไทยด้วยนะครับพาทุกคนมาชมนะครับนี่คือความสวยงามอีกหนึ่งประเพณีของไทยนะครับ ก็รวมไปถึงความสวยงามของย่านตึกเก่าของเมืองภูเก็ตนะครับ แล้วก็บริเวณสี่แยกชาร์เตอร์แบงค์ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ที่ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับของภูเก็ตนะครับ ใครมาก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับ
ครับทุกคนครับนั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับของขบวนแห่นะครับนะครับในส่วนของสงกรานต์เคบาย่านะครับวันนี้ก็ จัดขึ้นนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกที่จัดขึ้นด้วยนะครับ ก็พาทุกคนมาติดตามบรรยากาศในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ